Blow my mind.
สวัสดีค่ะ พวกเรา MINDY
สวัสดีค่ะ มิงมิง MINDY ค่ะ
สวัสดีค่ะ ไอริน MINDY ค่ะ
เกรซี่ขยี้ใจค่ะ
สาวเท่เหรอ
แพรวค่ะ
MUKKI ค่ะ
แพงจังค่ะ
大家好หงเปา MINDY ค่ะ
มีเมื่อกี้มีคอมเมนต์ขึ้นมา MINDY มาจากอะไรคะ
ความเป็นมาจากไหนอะไรอย่างงี้
MINDY นะคะ ภาษาอังกฤษเนี่ยแปลว่ามังกรสีดำค่ะ ซึ่งผสมแบบความเท่และความสุขสนของพวกเราค่ะ
มังกรน้อยสีดำ ซึ่งน้องๆมาเจอกันได้ไงทั้ง 7 คน
พวกเราทั้ง 6 คนนะคะ มาจากรายการ Survival ชื่อ Blow Your Mind ค่ะ แล้วก็อีกคนนึงมาจากการออดิชั่นของค่ายค่ะ
แน่นอนว่าเขาได้มีการเดบิวต์แล้วเรียบร้อยพี่เติ้ล
กับเพลงที่ชื่อว่า
Blow My Mind
ลองดูก่อนไหม
ได้ดิ
เรามาคุยกันว่าจะยังไง เพราะนี่เป็นแบบว่า first impression ของเราเลย โอ้ยยูนิฟอร์มน่ารัก อยากใส่ โอ้เท่นะ เอาเป็นกางเกงอะ เอ๊ะ พระเอก MV คุ้นๆนะ น้องชีส น้องชีส โอ้ยน่ารัก ชีสน่ารักอ่ะ
ก็ที่เธอทำกับฉัน Blow my mind คนก็เธอไม่ไหวเธอมาทำให้ใจละลาย แย่ละไม่ทันละต้องทำยังไงนะ Blow my mind รับผิดชอบได้ไหมใจฉันนั้นจะหาย My mind ก็เธอมาทำ
คนละลุคเลยอ่ะเราอ่ะ ทำไม MV อ่ะ
Blah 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 Blow my mind, my hips, my
สแวกมาก
Just wanna say don't break my heart เธอน่ะอันตรายแล้วฉันรับรู้ได้ด้วย sense แต่ดันเอาใจลงไปเล่น100%แล้วซึ่งงั้น
เป็นแรปเปอร์เหรอ
การทักทายก็จะต้องงับตายใจคงแยกรับได้ ใครจะรับผิดชอบล่ะใครมาเธอก็รับผิดไปฉันจะรับชอบเธอนะได้เปล่า ทำไมน่ารักนะฉัน
หวานมาก
ทำไงนะถึงจะได้ทักทายเธอแบบมาบู ไม่รู้
เท่มาก หล่อ ไม่ไหว
ยังไง ของที่เธอทำกับฉัน Blow my mind
ได้แล้วได้แล้ว
เธอไม่ไหวเธอมาทำให้ใจละลาย
ชอบทรงผมมาก
อย่าละไม่สละต้องทำยังไงนะ Blow my mind รับผิดชอบได้ไหมใจฉันมันจะหายไหม ก็เธอมาทำให้คิดถึงจนหัวใจจะรักเลย แค่
เอออันนี้คือแบบหา prom queen หา prom queen ปะใครเป็น prom queen
ช่วยหยุดน่ารักสักนาทีเธอฉันขอ
ชีวิตตายแล้ว
อยากต้องรอขอฉันเริ่มเลยได้ไหม
Dance break ค่ะ ได้ได้ เออ
คนที่เธอไม่ไหวเธอมาทำให้ใจละลาย อย่าละไม่จะละต้องทำยังไงนะ Blow my mind รับผิดชอบได้ไหมใจฉันมันจะหายไหม ก็เธอมาทำให้คิดถึงจนหัวใจจะรักเลย
อ้าวสรุปใครได้อ่ะ
ไม่มีไม่เอาค่ะ
เอา
Blow my mind
เด็กอยู่เด็กอยู่โอ้ยมาสั่นอย่างนี้เลยอ่ะไม่เห็นอ่ะ
อย่าละไม่จะละต้องทำยังไงนะ Blow my mind รับผิดชอบได้ไหมใจฉันมันจะหายไหม
ชอบชุดกางเกงมากเลย
ก็เธอมาทำให้คิดถึงจนหัวใจจะรักเลย
เออ
Blow my mind คนที่เธอไม่ไหวเธอมาทำให้ใจละลาย อย่าละไม่เจอละต้องทำยังไงนะ Blow my mind รับผิดชอบได้ไหมใจฉันมันจะหายมาไหม ก็เธอมาทำให้คิดถึงจนหัวเธอจะระเบิด
เฮ้ยเธอฉันอยากกลับไปเกิดใหม่อ่ะอุ้ยดีมากเลยนะดีมากเลยนะขนลุกเลยอ่ะ มันชอบตรงที่แบบว่าหันอย่างเงี้ยเนี่ยฉันจะทำยังไงกันจะทำยังไง
นะพูดกันนะ อย่าละ
ไม่จะละต้องทำยังไงนะ
ยาลาไม่ทันแล้วต้องเกิดใหม่ยังไงนะ อยากกลับไปเกิดใหม่ในยุค NewJeans อ่ะ เมื่อกี้เราเห็นแล้วนะว่าแต่ละคนก็มี position อย่างฉันแบบเซอร์ไพรส์น้องไอรีนมากนี่
เป็น แรปป่ะ
น้องแรปแล้วน้องแรปแบบไฟดุเลยอ่ะ อยากฟังแรปด้วยอ่ะ
เออ
นี่ไม่มีคนซับแรปเลยเหรอแรปคนเดียวเลยเหรอ
นี่ค่ะสำหรับ MV นี้พี่เขาก็มีแรปด้วย
นี่เป็นทุกอย่างเลยเหรอ all rounder เหรอ เออ
Blow my mind, my hips, my head, but I just wanna say don't break my heart. เธอน่ะอันตรายและฉันรับรู้ได้ด้วย sense เธอนั้นเอาใจลงไปเล่น 100%แล้วสิงั้นน่ะ
อ่ะอย่างไอรีนก็คือเป็น
ก็ main rap กับ dance ค่ะ
แรปกับ dance
ของหนูก็เป็น dance ค่ะ
หนูก็จะเป็น voice ค่ะ เป็น vocal
อ๋อ
ของหนูก็ dance เหมือนกันค่ะ
dance ค่ะ
หนูเป็น vocal กับ dance ค่ะ
อ่า
vocal ค่ะ
อ่า
dance ค่ะ
จริงๆเมื่อกี้เท่าที่ฟังอะร้องสดเมื่อกี้คือ vocal ทั้งวงนะ
vocal ทั้งวง
จริง เพราะว่าเมื่อกี้คือตอนฟังสดคือ
ฉันชอบหางเสียงมากเนี่ย
เมื่อกี้น้องร้องงั้นจริงเหรอเมื่อกี้
อาจจะ
อาจจะเนาะ
อาจจะ
ขอแบบขอร้องแบบไม่ต้องเต้นอันเนี้ยร้องแบบเอาจริง
Blow my mind ข้างจนเธอไม่ไหวเธอมันทำให้ใจละลายแย่ละไม่เธอละต้องทำยังไงนะ Blow my mind รับผิดชอบได้ไหม ใจฉันมันจะหายมาไหม ก็เธอมาทำให้คิดถึงจนหัวแทบจะระเบิด
แค่ต้องการทักทายเธอจะจ้องงับตายใจผมแยกรับได้
ใครจะรับผิดชอบล่ะใครงั้นเธอก็รับผิดไปฉันจะรับชอบเธอนะได้เปล่า
อ่ะกลับมาที่ MV เรานิดนึง เมื่อกี้เห็นพระเอก MV เป็นน้องชีสจาก 789 Survivor ด้วย
ทำงานกับพี่ชิปเป็นไงบ้าง เออ
ตอนแรกหนูแบบเก่งๆค่ะ แต่ว่าพอแบบได้เข้าไปเล่นซีนกับเขาก็แบบเออเขาน่ารักเขาแบบเป็นกันเองแบบทำงานเก่งมากค่ะ
เมาส์ชีสให้ฟังหน่อย เมาส์ชีสให้ฟังหน่อยเขาเป็นไงตัวจริง
จริงหน้าใสมาก เขาหน้าเนียนมากค่ะ แล้วก็ขาวมาก แล้วแบบเป็นคนที่ทำงานดีค่ะ
หนูมีเรื่องเมาค่ะ
เออ
หนูอ่ะ ตอนแรกหนูไม่รู้ว่าพี่ชีสอะชอบกินอะไร แต่ว่าวันนั้นที่ถ่าย MV หนูเห็นเขาสั่ง KFC มากินค่ะ แล้วหลังจากนั้นหนูก็ไปเห็นใน TikTok ว่าเขาชอบกินไก่ทอด
เราก็ได้รู้ว่าจริง ๆ แล้วชีสชอบกินไก่ทอด
ใช่ค่ะ นั่นเลยค่ะ
ขำอะไร ชีสชอบกินไก่ทอดมึงก็ขำหมิ่งเป็นไร ชีสชอบกินไก่ทอด อะไร
support เพื่อนไง support เพื่อน
อะไรวะ แต่นี่คือชีสชอบกินไก่ทอด อะไรวะ เออ
คือหนูจะบอกว่าหนูเป็นคนเดียวที่ไม่มีซีนกับพระเอกค่ะ
จริงเหรอ
ใช่แบบว่า
เพราะหนูเป็นพระเอกคนหนึ่ง
เออ แต่หนูหล่อมากนะหนูเป็นผู้หญิงที่หล่อมาก
เมื่อกี้เห็นว่าน้องในวงเนี้ยมี main เต้นเยอะมาก เพราะฉะนั้นเราก็อยากดู dance performance หน่อย ที่เป็นแบบว่า dance version หน่อยอุ้ยเด็กมันช่วยกันที่ฮาดีว่ะ
เขาปล่อยมาแล้วเหมือนกันใช่ไหม
ปล่อยมาแล้วปล่อยมาแล้วปล่อยมาแล้ว
อ่ะเพราะงั้นเราไปดูกัน
เพราะเมื่อกี้เห็นท่าเต้นแบบว่าน่าสนใจอยู่นะคะ
สวยอ่ะยังโอ้โห เล่นไม่ลง
อ่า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 
พลังเยอะมาก มุกกี้ เออ เท่อะ swag มาก เออชอบท่านี้นะ เล่นหน้าเก่งมากเลยอ่ะ
จะห้ามใจตัวเองยังไง
เออ vocal
ก็ที่เธอทำกับฉัน Blow my mind คนที่เธอไม่ไหวเธอมาทำให้ใจละลาย อย่าละไม่ทันละต้องทำยังไงนะ Blow my mind รับผิดชอบได้ไหมใจฉันมันจะหาย My mind ก็เธอมาทำให้คิดถึงจนหัวใจจะระเบิด Blah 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 blah. Blow my mind, my hips, my head, but I just wanna say don't break my heart.
โอ้โอ้โอ้
เธอน่ะอันตรายและฉันรับรู้ได้ด้วยเซนส์แต่เอาใจลงไปเล่น100%แล้วสิงั้นน่ะ แค่ต้องการทักทายเธอจะจ้องงับตายใจผมแย่ครับได้ ใครจะรับผิดชอบล่ะใครกับเธอก็รับผิดไปฉันจะรับผิดชอบเธอนะได้เปล่า รักที่ไม่น่ารักนะฉัน
น่ารัก
ทำไงนะถึงจะได้ทักทายเธอแบบมา
อันนี้ตัดหน้ามายัง ตัดแล้วเนาะ
ไม่รู้จะห้ามใจตัวเองยังไง ก็ที่เธอทำกับฉัน Blow my mind คนที่เธอไม่ไหวเธอมาทำให้ใจละลาย อย่าละไม่สละต้องทำยังไงนะ Blow my mind รับผิดชอบได้ไหมใจฉันมันจะหาย My mind ก็เธอมาทำให้คิดถึงจนหัวใจจะระเบิด
เอา
แค่เธอยิ้มมามันก็ทำให้แทบบ้า
ว้าว
ช่วยหยุดในรักสักนาทีที่ฉันขอ
จิกจิกอีก
ขอฉันรักหน่อยได้ไหม
อ๋อ ใครจะร้องตามอ่ะ เออเออปะอะ โอ้ เพลงมันแบบเข้ามาช็อตเข้ามาช็อตหน่อยอยู่นะ ถ้าเต้นอ่ะ
Blow my mind คนที่เธอไม่ไหวเธอมาทำให้ใจละลาย อย่าละไม่ทันละต้องทำยังไงนะ Blow my mind รับผิดชอบได้ไหมใจฉันมันจะหาย My mind ก็เธอมาทำให้คิดถึงจนหัวใจจะระเบิด
ว้าว ดีใจไหมวันนี้ได้เดบิวต์แล้วมีผลงานเพลงน่ารักน่ารักเป็นของตัวเองแล้ว
ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่าพวกเราก็ตั้งใจซ้อมกันมากๆเลยค่ะพอได้เห็น MV ได้เห็นผลงานแล้วก็แบบหายเหนื่อย这是很开心，因为我们真的努力，这是这个看我们的歌是很好的。
อื
ค่ะก็หนูก็ดีใจแบบมาก ๆ ค่ะ เพราะว่าพวกเราก็แบบอยากทำมาตั้งแต่เด็ก ๆ แล้ว พอแบบว่าได้ทำจริง ๆ ก็ปลื้มมากเลยค่ะน้ำตาจะไหลค่ะ
ตอนแรกมันดีแล้วแหละลูก <laughs> เออแต่เสียงหนูคอมากเลยนะ หนูคือเสียงของวงมาก ๆ เลยนะ เออ ท่อน bridge คือเลิศมากเมื่อกี้อ่ะสาวยูนิค สาวยูนิค
ก็นะคะหนูรู้สึกว่าหนูดีใจมาก เพราะว่ามันก็เป็นสิ่งที่แบบหนูฝันมาตั้งแต่เด็ก อยากเป็นศิลปินแบบสมัย Girls' Gen สมัย Super Junior คือหนูมีโปสเตอร์ด้วยนะพี่ในห้องอะใช่ ก็หนูแบบ เออ ได้ทำตามความฝันตัวเองแล้ว ก็รู้สึกดีใจมากค่ะ
ดีใจด้วยดีใจด้วย
ค่ะ ส่วนหนูก็ภูมิใจในตัวเองแล้วก็เพื่อนๆในวงค่ะ เพราะว่าแบบเราเตรียมตัวกัน 2 เดือนค่ะ ก็เป็นเวลาที่ไม่นานแล้วก็ไม่เร็วค่ะ <laughs> ใช่ ก็แบบว่าเราก็ตั้งใจทุกวันที่ได้ซ้อมค่ะ แล้วก็พอได้ถ่ายจริงก็อาจจะมีอุปสรรคบ้าง แต่ก็เราก็พยายามจนมันสำเร็จค่ะ
ก็หนูก็เป็นคนชอบร้องชอบเต้นตั้งแต่เด็กค่ะ ก็แบบมีความฝันเหมือนกัน ก็แบบอยากเป็นศิลปิน ก็ตอนเด็กๆก็ชอบดูพวก K-POP ค่ะ ก็แบบ ช่วงดัง ๆ นี้ก็เป็นพี่แบ็คพิงค่ะ ก็เริ่มเป็นติ่ง ก็เริ่มมีพี่ลิซ่าเป็นไอดอลใช่ แล้วก็เลยรู้สึกว่าแบบอยากทำก็เลยเดินสายออดิชั่นค่ะ แล้วก็แบบพยายามแบบตั้งใจตลอดค่ะ แล้วก็จนมามีวันเดบิวต์ค่ะ ก็รู้สึกภูมิใจในตัวเองด้วยค่ะ ก็ติดตาม
ในที่สุดเนาะ
ครับ
แล้วก็ได้เข้ามาอยู่ในวงการนี้แล้วอะไรเงี้ย
ใช่
เนาะ
ส่วนหนูนะคะก็ด้วยความที่หนูอ่ะชอบด้านนี้อยู่แล้วค่ะ แล้วก็พอเวลาได้มาเป็นแบบว่ามาเป็น girl group แบบนี้หนูก็แบบรู้สึกภูมิใจมากเพราะหนูก็ผ่านมาจากรายการ Survival เหมือนกันค่ะ แล้วก็เหมือนอันนี้เป็นเพลงแรกของหนูเลยค่ะ มันก็เลยทำให้หนูแบบรู้สึกว่าภูมิใจมากๆในตัวเองที่หนูผ่านแบบหลายๆอย่างมาได้ แล้วก็จนมันได้ถึงวันนี้ค่ะ แล้วก็เพลงก็ออกมาดีหนูก็ภูมิใจในตัวทุกคนแล้วก็ตัวเองมากค่ะ
อ่ะสุดท้ายพี่หมิง
ค่ะ หนูก็ดีใจมากที่ได้มีโอกาสมาทำตรงนี้อีกครั้ง แล้วก็รู้สึกขอบคุณทุกๆคนที่ให้โอกาสหนู แล้วก็ขอบคุณตัวเองด้วยที่แบบว่าไม่ยอมแพ้ในสิ่งที่ชอบ แล้วก็ยังทำมาเรื่อยๆ ถึงแม้ว่าจะแบบมีผิดหวังบ้าง แต่ว่าวันนี้มันก็พิสูจน์แล้วว่าหนูก็กลับมาอีกครั้งได้เหมือนกันค่ะ แล้วก็ดีใจมากก็หวังว่าอนาคตพวกเราก็จะดีขึ้นไปเรื่อยๆ ค่ะ yeah
คุณคะทำไมน่ารักน่าชังน่าเอ็นดู ทำไงนะจึงจะได้ทักทายเธอว่ามาปู
เรามีกิจกรรมสนุกอยู่ค่ะ ก็คือเป็นBlow My Mind Contest ค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ รวมตัวกันมา 7 คนใส่ชุดนักเรียนคนไหนก็ได้นะคะ ที่ยังอยู่ในวัยเรียนนะคะ ก็ส่งคลิปลง YouTube ได้เลยค่ะ แล้วก็
ไม่จำกัดอายุนะคะแบบยังอยู่ในวัยเรียนก็สามารถ ซึ่งอยากจะบอกว่าถ้าใครเต้นแล้วถูกใจพวกเราเนี่ย ก็จะมีเงินทุนเป็นมูลค่ากว่า 100,000 บาทค่ะเป็นทุนการศึกษา ใช่
ไปเรียนก็ได้มาเพื่อน หาเพื่อนอีกสอง
เรียนปะ
อยากได้ทุนการศึกษา
และนอกจากนี้เราก็มี challenge ใน TikTok ค่ะ ใช่ เป็นเต้นเพลง Blow My Mind ของพวกเรานะคะ ลงแล้วก็ติด #MINDY Blow My Mind Challenge ค่ะ แล้วก็อีกอันนึงค่ะ เออคุณค้า Challenge ค่ะ
เห็นไหมล่ะเขาก็มี challenge ให้เล่นกันเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วอยากให้น้องๆฝากติดตามค่ะผลงานเพลงนี้ลูกมา
ค่ะก็ฝากเพลง Blow My Mind ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะคะ สามารถดู MV ได้ที่ช่อง YouTube BDLMD Entertainment ค่ะ แล้วก็ฟังเพลงได้ที่ Streaming ทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะ ส่วนข่าวสารของ MINDY นะคะ ก็ติดตามได้ที่ Facebook MINDY TikTok Twitter IG MINDY Official TH ค่ะ
เย้ ฝากติดตามน้องๆด้วยนะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวงที่มาสร้างชื่อเสียงให้กับบ้านเราเนาะเชื่อว่าวงการ T-POP น่าจะมีน้องๆน่ารักน่ารักอีก7คนเพิ่มเข้ามาเนาะกับ MINDY นะคะ เย้ ขอบคุณคุณผู้ชมด้วยนะฮะแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะแล้วก็ดูคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และสำคัญที่สุดคือกดกระดิ่ง เก่งไหมเก่งไหม
เก่งทำงาน
สำหรับวันนี้พวกเรานะฮะเจมส์และเติ้ลและน้องๆ MINDY ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย